ประหยัดค่าผ่อนบ้านได้วิธีง่ายๆที่ธนาคารไม่บอกคุณ by finfin สวัสดีครับผมกวางตุ้งจาก finfin เชื่อเลยครับว่าตอนที่เราซื้อบ้านหรือคอนโดเนี่ยเราก็พยายามที่จะวิ่งหาธนาคารที่ดอกเบี้ยถูกที่สุดถูกไหมครับ แต่พอผ่านไปสามปีดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นนะครับจากเดิมเคยผ่อนอยู่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะเป็น สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งตรงนี้คนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ได้สังเกตนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้หาวิธีลดดอกเบี้ยในส่วนนี้ด้วยก็คือส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะเกิดจากหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าสามารถลดดอกเบี้ยในส่วนนี้ได้นะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้สังเกตดอกเบี้ยที่ถูกปรับเพิ่มขึ้นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยสมมุติว่าจากเดิมเราเคยจ่าย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหลังจากสามปีเราก็ยังคงจ่ายที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอยู่ ซึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในช่วงสามปีแรกครับที่ดอกเบี้ยถูกเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่เราจ่ายไปนั้น อาจจะไปตัดเงินต้น หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็อีก ห้าพัน บาทก็คือดอกเบี้ยครับ แต่เมื่อพ้นสามปีไปนะครับหมดโปรโมชั่นลงดอกเบี้ยปรับสูงขึ้นเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทที่เราจ่ายไปนั้นอาจจะไปจ่ายเงินต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาทแล้วก็อีก หนึ่งหมื่น บาทคือดอกเบี้ยครับ ฟังถึงตรงนี้แล้วหลายคนก็อาจจะต้องรีบกลับไปดูใบเสร็จค่าผ่อนบ้านกันแล้วนะครับว่า เงินที่เราจ่ายไปในแต่ละเดือนเนี่ยไปตัดเงินต้นเท่าไหร่ไปจ่ายดอกเบี้ยอยู่เท่าไหร่นะครับ ทีนี้กลับเข้าสู่คำถามของเราครับเราจะสามารถลดดอกเบี้ยในส่วนนี้ได้อย่างไรบ้างคำตอบก็คือการรีไฟแนนซ์บ้านครับ การรีไฟแนนซ์บ้านคืออะไรการรีไฟแนนซ์บ้านจริงๆมันคือการย้ายจากธนาคารเดิมที่เรากู้อยู่นะครับ ไปหาธนาคารใหม่ที่ให้ข้อเสนอดอกเบี้ยที่ถูกลงกว่าเดิมครับ อย่างเช่นเมื่อตอนหมดโปรดอกเบี้ยเราอาจจะสูงถึง สี่ถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเรารีไฟแนนซ์บ้านเนี่ยณตอนนี้อาจจะได้ถูกที่สุดเพียงแค่ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ นอกจากการรีไฟแนนซ์จะช่วยให้เราลดดอกเบี้ยได้แล้วนะครับการรีไฟแนนซ์ยังสามารถทำให้เรา ลดระยะเวลาในการผ่อนบ้านลงด้วยครับเนื่องจากดอกเบี้ยถูกลงเงินที่จ่ายไปก็ไปตัดเงินต้นมากขึ้นและทำให้เราประหยัดเวลานะครับลดเวลาในการผ่อนบ้านได้จากที่เคยผ่อนสามสิบปีอาจจะผ่อนเหลือเพียงแค่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีก็เป็นได้ครับลดลงไปเยอะเลยใช่ไหมครับ ข้อต่อมาครับนอกจากการรีไฟแนนซ์เนี่ยจะช่วยให้เราลดดอกเบี้ยลดระยะเวลาการผ่อนแล้วเนี่ยการรีไฟแนนซ์ยังสามารถทำให้เราลดยอดผ่อนต่อเดือนได้ด้วยนะครับแต่ส่วนกรณีลดยอดผ่อนต่อเดือนผมต้องขออธิบายเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยการผ่อนบ้านจะมีสองรูปแบบครับรูปแบบที่หนึ่งก็คือการผ่อนแบบ fix ก็คือคงที่ตลอดอายุสัญญา อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการผ่อนแบบ stair step หรือขั้นบันไดนะครับ ในกรณีที่เราต้องการลดยอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยเราควรจะเลือกโปรโมชั่นที่มีรูปแบบการผ่อนเป็นแบบ stair step หรือขั้นบันไดนะครับซึ่งการผ่อนแบบขั้นบันไดนะครับหากดอกเบี้ยเราลดลงยอดผ่อนต่อเดือนเราก็จะลดลงตามนะครับเพราะฉะนั้นหากใครมีแผนที่จะรีไฟแนนซ์เพื่อลดยอดผ่อนต่อเดือนก็อย่าลืมแจ้งกับตัวแทนผู้ให้บริการรีไฟแนนซ์หรือพนักงานธนาคารนะครับว่าเราต้องการผ่อนแบบขั้นบันไดและอีกข้อหนึ่งครับหากเรามีแผนที่จะใช้เงินเราสามารถขอวงเงินกู้เพิ่มจากการรีไฟแนนซ์เพื่อปิดภาระหนี้หรือว่าต่อเติมบ้านได้ด้วยครับมันทำยังไงฟังดูไม่น่าเป็นไปได้เลยใช่ไหมครับอย่างนี้ครับหากเราผ่อนบ้านมาระยะเวลาหนึ่งนะครับเราจะมีส่วนต่างระหว่างวงเงินคงเหลือกับราคาบ้านปัจจุบันซึ่งวงเงินในส่วนนี้แหละครับจะทำให้เราสามารถกู้เพิ่มเพื่อที่จะนำไปใช้จ่ายอื่นๆได้นะครับและบางธนาคารหากทำพร้อมกันจะมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษอย่างดอกเบี้ยสินเชื่ออเนกประสงค์ที่ให้ดอกเบี้ยเท่ากับสินเชื่อรีไฟแนนซ์บ้านนะครับซึ่งถือว่าถูกมากครับประหยัดได้อีกเยอะเลยครับ ก็ครบกันแล้วนะครับกับสี่ข้อดีของการรีไฟแนนซ์ที่เราเล่ามาทั้งหมดนี้เพื่อนๆน่าจะพอเห็นแนวทางแล้วใช่ไหมครับว่า แทนที่เราจะเอาเงินมาจ่ายดอกเบี้ยที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงสามปีหลังเนี่ยเราไปรีไฟแนนซ์เพื่อลดดอกเบี้ยแล้วเอาเงินไปใช้จ่ายส่วนอื่นที่เป็นประโยชน์หรือเอาไปลงทุนดีกว่านะครับฟังถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าอยากรีไฟแนนซ์นะครับยังไงผมก็ขอฝากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท refinn ดอท คอม ไว้ด้วยนะครับเน้นย้ำอีกทีครับว่าเราให้บริการฟรีเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ